วันนี้เนี่ยก่อนที่จะไปถึงข่าวคุณทักษิณเนี่ย นะครับ ผมมีสองข่าวสั้นๆนะที่จะนำเสนอข่าวที่หนึ่งก็คือ กรณีคุณหมอคนสวย สวหมอเกต นะครับที่ นะสมัครสวหรือแล้วก็อยู่ในสวสายหัวด้วยนะฮะหมอเกตเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าวันนี้กกต.มีมติลงมติว่าหมอเกต ใช้วุฒิการศึกษาปลอม นะฮะจบมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย คงจำกันได้นะฮะ แล้วก็เขาก็มองว่าเอ๊ะทำไมกกต.พิจารณาเรื่องนี้ช้า ก็คงช้าและก็รอบคอบนะฮะ ปรากฏว่ากกต.ต้องส่งเรื่องนี้ให้ศาลฎีกา เพื่อจะตัดสิทธิ์หมอเกตนะครับ ที่ใช้วุฒิการศึกษาด็อกเตอร์ปลอม มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย นะฮะตัดสิทธิ์ยี่สิบปีนะฮะ ตัดสิทธิ์ยี่สิบปีไม่พอนะฮะ มีการเดี๋ยวต้องมีการเรียกเงินคืนด้วย นี่คือบทเรียนของคนที่ใช้วุฒิปลอม นะโทษแบนยาวเลยนะฮะยี่สิบปีก็หมายถึงก็แก่พอดี เรื่องที่สองฮะเรื่องสั้นๆก่อนที่จะไปเข้าเรื่องคุณทักษิณ เรื่องที่สองคือวันนี้เนี่ย มันคงจะว่างงานพวกม็อบคปท.ม็อบหมอยหมาเนี่ย มันคงจะว่างงานฮะ วันนี้ฮะ ขับเคลื่อนไปที่พรรคประชาธิปัตย์หน้าเดิมคนเดิม เพิ่มเติมคือ มีไม่ถึงร้อย <laughs> มีไม่ถึงร้อย มันคงจะแหมอยากจะไปถามพรรคประชาธิปัตย์ ว่ามีท่าทีอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องของ นโยบาย Entertainment Complex ซึ่งพวกนี้ไม่เรียก Entertainment Complex นะฮะ พวกนี้เรียกว่าคาสิโน เพราะฉะนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกนะ พวกม็อบคปท.หรือม็อบหมอยหมานำโดยพิชิตชัยมงคลเนี่ย ก็ไปถามพรรคประชาธิปัตย์จริงๆไม่ไม่น่าถาม ไม่น่าถามพรรคประชาธิปัตย์ นะฮะเพราะเพราะคนที่มาชุมนุมอ่ะ มันก็คือสลิ่มสายเก่าประชาธิปัตย์ซึ่งประชาธิปัตย์วันนี้เขายกตัว ไม่เป็นสลิ่มแล้ว นะเพราะอะไรฮะเพราะเขามาร่วมรัฐบาล มาร่วมรัฐบาลแล้วไม่ต้องไปถามพรรคร่วมรัฐบาล ท่าทีเป็นยังไงกับคาสิโน นะฮะหรือท่าทีเป็นยังไงกับ Entertainment Complex เขาเอาอยู่แล้ว มีคนส่วนใหญ่เนี่ยที่นะเอาเรื่องของคาสิโน นะครับแต่มีคนไม่กี่คนแต่มันเสียงดังไอ้คนพวกนี้มันชอบ นะก่อม็อบอยู่เรื่อยนะครับที่ไม่เอา Entertainment Complex ซึ่ง ถ้าไม่เอาเนี่ยนะ ผมบอกประเทศชาติเสียโอกาสมากญี่ปุ่น กำลังก่อสร้าง ประเทศเพื่อนบ้านที่เขาเจริญเขามีหมดแล้ว เพราะเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันบิดเบือนนะมันบิดเบือนมันก็ไปถามพรรคประชาธิปัตย์มันคงไม่ได้คำตอบอะไรหรอกวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าไปคิดว่า นะคนพวกนี้จะภักดีกับประชาธิปัตย์นะฮะไม่มีฮะไอ้พวกนี้ไปตามกระแสเงิน ผมมาเรื่องสำคัญเลยเรื่องวันนี้หลายท่านรู้คำตอบหลายท่าน นะมี นะ ความสุขเล็กๆเขาเรียกว่าเป็นข่าวดีฝ่ายประชาธิปไตย แต่เป็นข่าวร้ายของพวกสลิ่ม นะ ข่าวดีฝ่ายประชาธิปไตยข่าวร้ายพวกสลิ่มเนี่ยผมผมบอกอย่างนี้ฮะคือวันนี้ที่เจตนาใส่เสื้อมาเนี่ยให้เห็นนะเสือนะ เพราะว่าวันนี้คุณทักษิณเนี่ยเปรียบเสมือนพยัคฆ์ติดปีก หรือเสือติดปีกฮะ คุณทักษิณเคยพูด ถ้าใครจำได้นะฮะ ไปพูดที่จังหวัดอุดร ในการปราศัยช่วยหาเสียงนายกอบจที่อุดรคุณทักษิณพูดเวทีแรกเลย วันนี้ผมไม่หมู วันนี้ผมไม่ใช่หมู นี่แหละครับ นี่แหละครับเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าวันนี้ไม่ใช่หมูว่าไม่ใช่หมูจริงๆเพราะเป็นพยัคฆ์ติดปีกฮะ พยัคฆ์ติดปีกเนี่ยถ้าเป็นเสือเนี่ยล่าก็ได้ วิ่งเร็วแล้วมีพละกำลังมหาศาล แล้วถ้าได้ปีกอีกนะฮะ พยัคฆ์ติดปีกคือบินได้เลยเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณทักษิณไม่หมูอย่างที่คุณทักษิณเคยพูด แล้วสิ่งที่ นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อย่าเรียกคุณเลยฮะเรียกนายนะ ชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ย พร้อมพวก ก็มีใครบ้างอะวันเนี้ยศาลนัดไปที่ศาลเนี่ย นะฮะ ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสนามหลวงนะ ไปฟังไม่ถึงสิบนาทีนะ ผมบอกเลยฮะ แต่จริงๆเนี่ยผมรู้ก่อนแล้ว นะผมรู้ก่อนเพราะว่าไลน์คุยกับนักข่าว สายการเมืองที่เขาไปติดตามเรื่องนี้ ผมรู้ธงก่อนแล้วว่าเรื่องนี้ แต่ว่ารู้ก่อนบ่ายโมงนิดหน่อย นะรู้ก่อนนิดหน่อยเท่านั้นเอง นะฮะ ไลน์คุยกับนักข่าว แล้วนักข่าวพูดว่าคดีนี้ นะฟังให้ดีนะ มันมี นะภาษาการเมืองเขาเรียกคดีนโยบาย คดีนโยบาย นะฮะเขาพูดมาอย่างเงี้ยนะ บอกว่าคดีนโยบายปุ๊บผมจบเลย ถ้าคดีนโยบายเนี่ยคุณทักษิณรอด ถ้าคุณทักษิณไม่รอดคุณทักษิณไม่รอดตั้งแต่แพทยสภาแล้วผมบอกให้ แพทยสภาเลื่อนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ไม่รอดตั้งแต่นั้นแล้ว แต่วันนี้ต้องบอกนะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขากล้าหาญนะต้องบอกนะเขากล้าหาญ กล้าที่จะฟันธงฮะ เพราะคดีนี้เนี่ย ยกคำร้องมาสองครั้งแล้ว ซึ่งนายชาญชัยเนี่ยเอ๊ะเขาน่าจะรู้ตัวนะแต่เขายื่นครั้งที่สาม ผมไล่เลียงอย่างนี้ก็แล้วกัน ครั้งที่หนึ่งเนี่ยยื่นไปตั้งแต่สิบหกธันวาปีหกหกฮะ สิบหกธันวาปีหกหกคุณทักษิณเพิ่งออก จากโรงพยาบาลหนึ่งสิงหา ขออภัยฮะ เอ่อสามสิบเอ็ดสิงหา นะ ก็ยื่นเลยนะครับเขายื่นตั้งแต่ก่อน นะฮะก่อนหกหกนะฮะ คุณทักษิณสามสิบเอ็ดสิงหาหกเจ็ดเขายื่นก่อนแล้ว ศาลยกคำร้อง นะ นะศาลยกคำร้องครั้งที่หนึ่ง ยกคำร้องว่า นะผู้ร้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง สิบเก้าธันวาปีหกหกระหว่างที่คุณทักษิณ นะ นะ จองจำอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ ครั้งที่สองฮะ สิบห้ากุมภาปีหกเจ็ดฮะ ร้องอีกครั้งหนึ่ง ยกคำร้องเหมือนเดิม ร้องที่เดิมยกคำร้องเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย นะฮะ นะก็ผู้ร้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทำนองเนี้ยนะฮะออกธงอย่างนี้ ครั้งที่สามฮะนี่ก็คือครั้งปัจจุบันนี้ ยื่นสิบ นะ ยื่นสิบมกราหกแปด แล้วศาลเลื่อนมายี่สิบเจ็ดมกราหกแปด แล้วศาลเลื่อนอีกครั้งหนึ่ง สามสิบเมษาหกแปด นี่คือศาล นะครั้งที่สามเลื่อนมาสองครั้งจนมาถึงวันนี้ สามสิบเมษาหกแปด ยกคำร้องตีตกยกคำร้องไม่ถึงสิบนาทีฮะ ใส่สูทผูกไทยอย่างดีกะว่ากระหยิ่มยิ้มย่อง เข้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกะว่าโอ้โหทักษิณทักษิณเสร็จกู ที่ไหนได้ ศาลอ่านนิดเดียวไม่ต้องมีคำรายละเอียดอื่นๆนะฮะ ศาลบอกยังไงฮะ ศาลบอกว่า นะ ไม่ไม่ไม่ได้พิจารณาอย่างอื่นเลยฮะเนื่องจากอะไรฮะ ศาล ถ้าเป็น ภาษาเอ่อ ภาษากฎหมาย เขาเรียกว่าผู้ร้อง ผู้ร้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงแค่นี้เองฮะ คำพิพากษาสั้นๆแบบนี้ฮะ ศาลไม่พิจารณาอย่างอื่นเลยไม่ถึงสิบนาทีอ่านเรียบร้อย ไม่ได้ลงไปในรายละเอียดของสำนวนแต่อย่างใด ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านศาลอาจจะต้องถามกลับมานะฮะไอ้ชาญชัยไอ้นกเขา ไอ้สมชายแสวงการที่ไปเนี่ย นะสี่สาห้าตัวเนี่ยที่ไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อบ่ายโมงวันนี้เนี่ย ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านศาลก็อาจจะถามว่า พวกมึงเป็นใคร พวกมึงเป็นใคร แล้วมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับทักษิณ มึงมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกรมราชทัณฑ์ นะครับ เรื่องนี้เนี่ยออกสองหน้ามาสองรอบแล้วหน้าที่สามออกมาเหมือนเดิม นะออกมาเหมือนเดิมฮะ คือวันนี้ต้องบอกนะไอ้นักร้องหลงคีทั้งหลายเนี่ย นักร้องที่มันไม่มีค่ายเนี่ย นะครับวันนี้หน้าแหกฮะน่าจะเอาหน้าเนี่ย นะเอาหัวเอาหน้าเนี่ยไป มุดชักโครกฮะ เอาหน้าไปมุดส้วมฮะ นะลงโถชักโครกแล้วกดไปเลยฮะ กดกดทิ้งเลยฮะ พวกวันนี้นะฮะสลิมเนี่ยอกแตกแทบตายวันนะบางทีผมอยู่ในห้องไลน์เนี่ย ผมเห็นบางคนเนี่ย โอ้โหแช่งทักษิณแช่งเช้าแช่งเย็นเลยแล้ววันนี้แช่งหนักฮะแช่งเมื่อเช้าเนี่ยหนักเลย แต่ตอนบ่ายโมงเป็นต้นไปเนี่ยเงียบกริบ เงียบกริบฮะเพราะอะไรฮะ อกมันจะแตกตาย ศาลฎีกาตีตกความร้องอ่ะว่าผู้ร้องไม่มีนะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง คุณมาร้องคุณมาเสือกเรื่องอะไรของเขาทำนองเนี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นเนี่ยตั้งแต่หลังบ่ายโมงไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีคนอกแตกตาย นะมีคน คุณทักษิณเคยพูดฮะไอ้พวกนี้อาจจะต้องเครียด และสุดท้ายอาจจะต้องป่วยติดเตียงเพราะเครียดหนัก เพราะทำอะไรเขาไม่ได้ มันคาดหวังไว้อย่างยิ่ง ว่า มันต้องเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องนู้นไม่ได้เรื่องนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะ เพราะไอ้พวกกลุ่มนี้เนี่ยเคยร้องมาสามเรื่องแล้วนะ ท่านอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าไอ้ผมเนี่ยมันมันเป็น สื่อและผมจะต้องจดต้องจำแล้วก็ต้องนั่งอ่านข้อมูลก่อนที่มาเจอท่าน ยกคำร้องไปสามเรื่องแล้วนะมันเคยร้องมาก่อนหน้านี้ คำร้องที่หนึ่งคือเรื่องร้องเรื่อง Exim Bank ทักษิณปล่อยกู้ Exim Bank นะครับ นะให้กับ นะพม่า สองก็คือร้องเรื่องคดีหวยบนดิน แล้วเรื่องที่สามก็คือร้องเรื่องคดีแปลงสัมปทานมือถือ นะเอื้อประโยชน์กับ นะ นะบริษัทโทรคมนาคมที่อยู่ในเครือข่ายตนเอง ศาลตีตกไปหมดฮะ บอกว่าทั้งสามคดีมันสิ้นสุดไปแล้ว นะมันสิ้นสุดไปแล้วเพราะฉะนั้น นะเรื่องทั้งสามเรื่องทั้ง Exim Bank ปล่อยกู้ยุคคุณทักษิณคดีหวยบนดิน คดีแปลงสัมปทานมือถือมันจบไปแล้วมาเอา เอามานะพิจารณากลับไม่ได้ไม่งั้นประเทศมันก็ลกศาลอยู่อย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้ก็ไม่เคยจำฮะนอกจากสามเรื่องที่ยกไปแล้วเนี่ย นะก็ร้องไอ้เรื่องนี้ไงเรื่องคุณทักษิณไม่ได้ติดคุกสักวันเดียว ไอ้นี่เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้เลยนะฮะ ว่า วันนี้คุณทักษิณเนี่ย นะครับได้อิสรภาพ ชัดเจนนะฮะกรณีชั้นสิบสี่ น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้ว มันอาจจะไปคาดหวังว่าแพทยสภา นะจะมานะให้คุณให้โทษคุณทักษิณอีกเขาไม่ทำกันต่อแล้ว โดยมารยาทเนี่ย พวกมึงก็หน้าแตกหมอไม่รับเย็บแล้วเนี่ยนะ นะน่าจะเอาหน้าไปมุดส้วมที่ไหนสักที่หนึ่งนะชักโครกที่ไหนสักที่หนึ่ง นะพวกนี้จะอกแตกตายฮะ และบรรดานักร้องทั้งหลายเนี่ยที่เป็นนักร้องผิดคีย์ไม่มีค่ายเนี่ยนะ นะ จตุพรอย่างนี้ นะครับเป็นถึงอดีตแกนนำนปชนะฟันธงผิดครั้งที่สิบเท่าไหร่ไม่รู้แล้ว นะฮะ เสรีเนี่ยหนูลีอดีตผบตร นะครับความน่าเชื่อถือเป็นศูนย์ฮะ พวกนี้ความน่าเชื่อถือไม่มีแล้วศักดิ์ศรีความ ที่เป็นอดีตนายตำรวจใหญ่ไม่เกิด เทพไทย จตุพรเสรีเทพไทย นะฮะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกตัดสิทธิ์เรื่องทุจริตเลือกตั้ง แก้วหน้าม้า ไอ้นี่ก็เป็นอดีตคตสนะฮะนะไอ้พวกนี้ฟันธงแบบนี้แบบเดียวกันหมด ชาวมีขวดอดีตรองโฆษกประชาธิปัตย์โชคดีที่เขาไม่เอามาเป็นรองโฆษก ในยุคปัจจุบัน พวกนี้เนี่ยพวกสลิ่มพวกนี้เนี่ย ก็คือพันธมิตรเก่ากปปสเก่าที่มันตกค้างที่ผมพูดตลอดว่าเป็นสารตกค้างทางการเมืองเนี่ย ถ้าไปออกช่องไหนนะ เปลี่ยนช่องทันทีนะ จตุพรเสรีเทพไทย ชาวมีขวดแก้วสันเจิมศักดิ์สมชายแสวงการ สนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เจอปุ๊บช่องไหนเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนช่องทันทีนะ เวิร์กพอยต์เนี่ยต้องดูเลย แต่ถ้าไปออกช่องอื่นเนี่ยเปลี่ยนช่องนะเพราะพวกนี้แม่งฟันธงผิดประจำจำได้ไหมที่ผมบอกมันฟันธงไว้สองทาง ไม่หนีก็ติดคุก ทั้งจตุพรเสรีเนี่ยย้ำทุกช่องนะ ทั้งช่องตัวเองช่องคนอื่นเนี่ย นะฮะมีช่องทางไหนพูดบอกเลยไม่หนีก็ติดคุกจับตามองทักษิณยี่สิบเก้าจะไปไหนทักษิณบอกว่าไปไหนอะไปจันทร์ส่องหล้า ไม่หนีก็ติดคุก แต่ลืมทางเลือกอีกสามทางไว้นะฟันแค่สองทาง ผมฟันว่าเลื่อนหรือไม่ก็ไม่ผิด แล้วสุดท้ายข้อที่ห้าทางเลือกที่ห้าคือไม่รับ ซึ่งสุดท้ายคือไม่รับ ไม่รับก็คืออะไรฮะ มึงจะเอาหน้าไปไว้ไหนเนี่ย แล้วผมถามว่าเรื่องนี้เนี่ย ทีมงานกฎหมายคุณทักษิณคิดอย่างไร คิดอย่างไรจะฟ้องกลับไหมเพราะไอ้พวกนี้เป็นถ่วงถ่วงความเจริญนะ เรียกร้องเพื่อหวังผลประโยชน์เพื่อทำลายเครดิต นะทำให้เสียชื่อเสียง นะผู้ถูกร้องเนี่ยโดยเฉพาะคุณทักษิณ นะเสียชื่อเสียง และโอ้โหเป็นพันธนาการมานานนะ เรื่องลกศาลเสียเวล่ำเวลานะครับ พวกนี้ถ้าเป็นฝ่ายกฎหมายทีมกฎหมายนะถ้าฟังรายการเราอยู่เนี่ย หรือใครบอกไปน่าแจ้งความกลับให้หมดฮะ ไม่ใช่ผู้เสียหายแล้วมาเสือกอะไรผมถามเอาแต่เล่นการเมืองไม่ใช่เรื่องตัวเองฮะ หวังผลเพื่อจะทำลายล้าง นะให้ทักษิณย่อยยับไปแล้วทุกวันนี้เป็นไงฮะ ใส่สูท เข้าไปฟังศาลไม่ถึงสิบนาทีออกมาหน้าแม่งเหลือนิ้วเดียว หน้าเหลือนิ้วเดียวแล้วมันจะให้สัมภาษณ์นักข่าวยังมีหน้าจะอวดดีอีก คือพวกนี้เนี่ยคุณความดีไม่เคยไม่เคยปรากฏฮะ แต่เรื่องทำลายล้างเนี่ยไม่เป็นรองใครฮะ คือเรื่องพวกนี้เนี่ยเราพิสูจน์ชัดเจนว่ามันไม่เข้าขบวนการใดๆของศาลฎีกาเลยคือเขาไม่รับก็ปัดตีตกเลย เพราะว่าพวกมึงไม่เกี่ยวนะภาษาชาวบ้านพวกมึงไม่เกี่ยวมาเสือกอะไรด้วย นะฮะไม่ใช่ผู้เสียหาย แล้วศาลวันนี้เนี่ยไต่สวนแบบเปิดเผยนะฮะ นักข่าวเข้าไปได้นะฮะไต่สวนแบบเปิดเผย นักข่าวเข้าไปได้ แล้วเหมือนคุณทักษิณเนี่ย ดูทิศทางลมแล้ว ดูทิศทางลมแล้วคุณทักษิณถึงไปพูดที่เชียงใหม่ไง และเป็นคำพูดที่ผมเคยได้ยินกับหูที่ผมเคยบอกอะ ว่าอย่ามากังวลใจ ในเรื่องคดีของเขานะอย่ากังวลใจขอประชาชนอย่าไปกังวลใจ เรื่องคดีของเขาเรื่องชั้นสิบสี่ ก็มันมีวี่แววแล้วแต่โอ้โหเทพไทยยังบอกเลยคุณทักษิณกังวลใจ เลยต้องพูด ว่าหนูลีอย่างนู้นอย่างนี้ คำว่าหนูลีเนี่ยหมายความว่าไงฮะ เขาเห็นว่าคุณเป็นอดีตผบตร แต่ วัยวุฒิภาวะมันไม่ได้ เลยเรียกหนูลีเท่านั้นเอง วันนี้พวกนี้จะฝันลมๆแล้งๆนะต่อไปที่แพทยสภาอีกก็ดูเถอะ ฝันลมๆแล้งๆว่าจะล้ม Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจร ซึ่งมันไม่ได้ คือวันนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้เสียงดัง แต่ เขาคิดแล้วว่าเฮ้ย ต่อไปเนี่ยไหนจะนะไหนจะคนแก่ เงินสวนะคนอายุหกสิบ เงินคนแก่เงินบำเหน็จบำบำนาญข้าราชการตำรวจทหารครู เงิน ทั้งหลายแหล่รัฐวิสาหกิจ คือถ้าไม่หาเงินแหล่งใหม่มาแล้วต่อไปในอนาคต จะเอาเงินที่ไหน มาช่วยดูแลสวัสดิการสวัสดิภาพ ของคนเหล่านี้มันต้องมีแหล่งรายได้ใหม่ๆมันบอกว่าเอ้ยรัฐบาลคิดนี่ได้แต่ Entertainment Complex ได้แต่คาสิโนเอามึงลองคิดดิว่ารัฐบาลจะหาเงินยังไงกูถามหน่อย แล้วมันผิดตรงไหนอะทำ Entertainment Complex มันผิดตรงไหนผมถาม ไม่หารายได้ใหม่แล้วมึงอยากจะได้โอ้เงินคนแก่เพิ่มบำเหน็จบำนาญยังได้คงที่อย่ามาตัดนะอย่างนู้นอย่างนี้ Early Retire ได้นะชดเชยไปขนาดนู้น รัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหนนักหนาถ้าไม่หาแหล่งรายได้ใหม่ๆคือวันนี้ต้องบอกนะ ว่า มีหลายคนให้ความคิดเห็น นะฮะอย่างอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลไปอยู่ช่องไหนก็อย่าไปอย่าไปตามดูนะ เป็นอาจารย์นักกฎหมายแม่งฟันธงผิดผิดถูกถูก ผมบอกเลยครับผมไม่ได้เรียนกฎหมายฮะ นะฮะอ่านอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นแต่ไม่ได้เรียนเรียน นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต เรียนโฆษณาประชาสัมพันธ์ แต่ก็ไม่เคยฟันธงผิดเหมือนไอ้คนพวกนี้ วันนี้ต้องบอกฮะมีนักกฎหมายมหาชนเนี่ย เขาพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว พูดไว้ก่อนหน้านี้สองวัน ดอกเตอร์ณัฐ ณัฐวุฒิวงศ์เนียมเนี่ย ณัฐวุฒิวงศ์เนียมเนี่ยเป็นนักกฎหมายมหาชน นะ ให้ความเห็นเชิงหลักการ ว่า วันนี้ต้องแยกประเด็นให้ชัดว่ากรมราชทัณฑ์ ได้ดำเนินการบังคับโทษตามคำพิพากษา แล้วหรือยัง การที่กรมราชทัณฑ์นะครับ บังคับตามคำพิพากษาแล้ว เรื่องนี้ไม่สามารถฟังให้ดีนะนักกฎหมายมหาชนบอกว่าเรื่องนี้ไม่สามารถย้อนกลับมาลงโทษซ้ำได้อีก ซึ่งเป็นไปตามหลักกฎหมายสากล ที่ว่าการกระทำเดียวกัน ห้ามลงโทษ ซ้ำสองครั้ง ก็เขาไปถูกจองจำแล้วที่โรงพยาบาลถือเป็นสถานคุมขังฮะ เขาถูกจองจำแล้วเขาไม่ได้ไป คือหลายคนบอกว่าโอ๊ยไปอยู่โรงพยาบาลไปนอนนะวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นู่นไปอยู่คอนโด นู่นไปอยู่บ้านจันทร์สองล่าเขาไม่ได้ไปไหนเขาถูกจองจำถูกกักบริเวณที่โรงพยาบาลตำรวจ ก็คือสถานคุมขังนั่นแหละ ดอกเตอร์ณัฐนะครับณัฐวุฒิวงศ์เนียมเนี่ยนักกฎหมายมหาชน อธิบายต่อนะ แม้ว่านายชาญชัยเนี่ยจะอ้างว่าการนำตัวของคุณทักษิณ ออกจากเรือนจำไปโรงพยาบาลตำรวจ ไม่ได้รับ อนุญาตจากศาล แต่การควบคุมตัวภายในโรงพยาบาล มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการจำกัดพื้นที่อย่างชัดเจน เข้าหลักเกณฑ์ที่ว่า โรงพยาบาลคือสถานที่คุมขัง ตามพรบราชทัณฑ์ เขาไม่ได้ย้ายคุณทักษิณจากเรือนจำ ไปโรงพยาบาล กรุงเทพไปโรงพยาบาลพระรามเก้าไม่ใช่ฮะ คุณทักษิณถูก นะ จองจำอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ลาดยาว แล้วคืนนั้น ก็เอามาโรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กัน การที่เรือนจำมาโรงพยาบาลตำรวจคือสถานที่คุมขังเหมือนกัน นี่คือนักกฎหมายมหาชนเขาตีความอย่างนี้ ตีความว่ามันไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรเลย จากที่คุมขังหนึ่งไปที่คุมขังหนึ่งซึ่งมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กัน ซึ่งวันที่ นะฮะเขาไปดูกันเนี่ยล่าสุดเขาเพิ่งไปดูกันเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะคนที่จะ ดำเนินคดีเรื่องนี้เนี่ยเขาไปดูยังมีคนป่วยนอนอยู่ที่ห้องเดิมของคุณทักษิณเลย แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ที่เอาคนที่ป่วยหนักๆเอามาอยู่ที่ห้องพักชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ เข้าไปดูไม่ได้นะ นะหน่วยงานต่างๆจะเข้าไปดูที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ที่คุณทักษิณเคยนะพำนักอยู่เคยถูกพักโทษอยู่ตรงนั้นนะ นะเคยอยู่กักขังอยู่นั่นนะคุมขังอยู่ เข้าไม่ได้นะมีคนป่วยนอนอยู่นะฮะ นี่คือข้อเท็จจริง ดร.ณัฐวุฒินะก็บอกว่า นอกจากนี้ยังไม่มีกฎหมายใดบัญญัติว่าไม่มีกฎหมายนะบัญญัติว่า หากนำผู้ต้องขังไปรักษา นอกเรือนจำ จะต้องหยุดนับวันเขานับวันต่อเลยฮะ ในการรับโทษฮะ จึงถือว่าการบังคับโทษยังดำเนินการต่อเนื่องตามปกติ ไม่ใช่ว่าอยู่ราชทัณฑ์หนึ่งวันแล้วไปโรงพยาบาลตำรวจไม่นับไม่นับวันฮะเขานับต่อฮะนี่เป็นเรื่องปกติฮะ เพราะการบังคับโทษยังดำเนินการต่อเนื่องปกติและเมื่อเข้าเงื่อนไขการพักโทษก็เป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์ ที่ดำเนินการได้ตามกฎหมาย ความหมายคืออะไรฮะ ความหมายคือว่า กรมราชทัณฑ์ไม่ต้องไปขออนุญาตศาล นะฮะการรักษาตัวระหว่างที่หนึ่งกับที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่คุมขังเหมือนกันเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตศาลนะ นะดำเนินการได้ตามกฎหมายและหากมีข้อบกพร่องในขบวนการกรมราชทัณฑ์ หรือกระทรวงยุติธรรมหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบคือฝ่ายปฏิบัติ ก็คืออะไรถ้ามันผิดจริงก็คือกรมราชทัณฑ์ผิด ไม่ใช่ไปลงโทษผู้ต้องขังซ้ำอีก ชัดเจนไหม คือถ้ามันจะผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่คนป่วย แต่คนที่อยู่ฝ่ายปฏิบัติหรือกรมราชทัณฑ์เนี่ย นะจะถูกลงโทษว่าไป นะฮะแต่ นะ ผู้ต้องขังเนี่ย ไม่ใช่กลับไปลงโทษผู้ต้องขังซ้ำอีกตลก เรื่องนี้มันตลกฮะ เพราะ นะฮะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยหากทำแบบนี้ประชาชนจะสับสนและเข้าใจผิดว่าการกระทำเดียวกันสามารถถูกลงโทษหลายครั้ง ทั้งที่ไม่ใช่หลักการของกระบวนการยุติธรรม ชัดเจนนะ คือวันนี้เนี่ย นะศาลไม่ได้พูดเยอะ ศาลพูดอย่างที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้ผู้ร้องไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงแต่ผมมาขยายความให้ท่านเข้าใจว่าณวันนี้เนี่ย นักกฎหมายมหาชนเนี่ยเขาวิเคราะห์ขาดตั้งแต่แรกแล้ว ว่า ยังไงก็ไม่โดน เหตุผลว่ายังไงก็ไม่โดนคือ จากราชทัณฑ์มาโรงพยาบาลตำรวจก็คือสถานที่คุมขัง และคนที่จะผิดไม่ใช่ผู้ต้องขังที่จะผิด ถ้าจะผิดก็ผิดในฝ่ายปฏิบัติซึ่งนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย นะศาลเขาไม่เกี่ยวข้องเพราะอะไรเพราะไม่ได้ลงรายละเอียดในสำนวนเพราะผู้ร้อง มึงเป็นใคร ชาญชัยอิสนะเสนารักษ์กับไอ้ทนายนกเขามึงเป็นใครมาร้องเขาไม่ใช่ผู้เสียหายนะฮะ ไม่ผู้เสียหายไม่ใช่คดีเดียวกันไม่ได้ผู้ได้บวกได้ลบในคดีนี้ทำนองนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะก็แสดงความดีใจ ไปที่นะฝ่ายที่ลุ้นกันอยู่นะว่าเป็นยังไงฝ่ายประชาธิปไตยในวันนี้ นะดีใจ นะดีใจแล้วก็สะใจอย่างยิ่ง ส่วนไอ้พวกสลิมเนี่ยนะผมแนะนำนะ นะฮะ แนะนำเนี่ยเอาหัวมุดส้วมฮะจะส้วมซึมส้วมกดชักโครกก็แล้วแต่ เอาเอาหัวมุดชักโครกให้ได้ นะครับ หรือไม่งั้นก็อกแตกตายหรือบางคนเครียดมากระวังติดเตียงฮะโดยเฉพาะไอ้ม็อบคปท ที่มาพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเช้านี้เนี่ย มันคงจะว่างกันฮะวันอื่นไม่ไม่ไม่บุกประชาธิปัตย์ นะจะมาถามประชาธิปัตย์ว่าท่าที Entertainment Complex เป็นยังไง ซึ่งวันนี้ก็ทำให้มันกระเพื่อม ทำให้มันกระเพื่อมอย่างที่ผมบอกอะอย่าลืมนะ เดือนหน้าอีกไม่กี่วันแล้วนะ นะอีกไม่กี่วันเดือนหน้านะ เขาเริ่มจะเขย่าม็อบแรงแล้วให้แรงที่สุด นะครับแล้วจะสร้างความวุ่นวายอย่างที่ผมเคยบอก ในหลายคลิปที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น นะครับเขาเริ่มจะขยับแล้วเรื่องยิ่งคดี ชั้นสิบสี่คุณทักษิณเนี่ย ไม่จบก็เหมือนจบ ตอนนี้ยุติแล้วไม่จบก็เหมือนจบเพราะฉะนั้น มันต้องเขย่าเรื่องอื่นต่อโดยเฉพาะเรื่อง Entertainment Complex ก็ฝากรัฐบาลฝากหน่วยความมั่นคงได้ ไว้ด้วยว่า นะมันจะสร้างความวุ่นวายแค่ไหนก็ลองไปติดตามดู นะวันนี้ก็ฝากกฎหมายนะทีมกฎหมายไปดูที่ว่าไอ้สี่สาห้าตัวเนี่ยจะทำยังไงกับมันต่อ พบกันใหม่นะในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ